สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ เจเจ บอนไซนะครับ วันนี้ผมก็จะ เอาบอนไซต้นตะโกครับมาฝากครับ ต้นนี้จะสังเกตว่าก็จะฟูมากเลยนะครับ เป็นตะโกทรงต้นเอี้ยวนะครับ ซึ่งผมก็จะมาตัดแต่งครับ ตัดแต่งกิ่งของเขานะครับ ที่มันฟูๆนะครับ ให้มัน เป็นรูปทรงที่ เข้าทรงนะครับ เป็นตะโกที่จบแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น หน้าไม้นะครับตรงนี้ครับ อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้นะครับเนาะ นี่ครับ จะประมาณนี้เลยครับผม ว่าจะตัดเล็มตรงนี้ออกนะครับ ซึ่งเขาฟูมากเลยนะครับ เราจะตัด แต่งกิ่งที่เราไม่ต้องการออกนะครับ เพื่อไม่ให้เขาแย่งอาหารนะครับ ให้เขามาเลี้ยงกิ่งที่เราต้องการนะครับ เช่นประมาณพวกนี้นะครับ นี่เลยครับ นี่จะเป็นกิ่งหนึ่งนะครับ เพิ่งเปลี่ยนดินนะครับ เขาก็เลยงามไวนะครับ งามฟูมากเลยครับ บอนไซนี่ถ้าขยันเปลี่ยนดินนะครับ กิ่งเขาจะโตเร็วมากนะครับ เขาจะอ้วนเร็วมากนะครับ กิ่งของเขาครับ นี่ก็จะเป็นกิ่งหนึ่งนะครับ เขาจะฟูเลยครับนี่ กิ่งไหนที่เราไม่ต้องการเราก็ตัดออกได้นะครับ นี่ครับ ครับหลังจากที่ตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จสักเท่าไหร่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมา ดูก็จะรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ เป็นตะโกทรงต้นเอี้ยวนะครับ ซึ่ง ขุดมาจาก ลำห้วยนะครับ ต้นนี้ก็อายุ หลายสิบปีแล้วนะครับ ที่ผมเลี้ยงมานะครับใส่กระมังเอาไว้นะครับ รากเขาอาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ พอใช้ได้อยู่นะครับ รายละเอียดกิ่งนะครับ ของเขานะครับ ตะโกนานะครับต้นนี้ ก็ ใช้เวลานะครับในการเลี้ยง พอสมควรนะครับ เพราะว่าตะโกนี่จะเป็น ต้นไม้ที่เลี้ยง ใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าเขาจะโตช้านะครับตะโก ไม่เหมือนมั่งคั่งนะครับมั่งคั่งนี่ก็จะ โตไวหน่อยนะครับ สวนของผมนี่ก็มีหลายต้นอยู่นะครับมั่งคั่ง เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูนะครับ ทีละต้นละต้นนะครับผม ก็ฝากกด ติดตามด้วยนะครับ ช่องใหม่นะครับน้องใหม่ครับ เข้ามาเล่น บอนไซก็นานแล้วแหละครับแต่ว่าไม่ได้ ออกสื่อนะครับ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ